เด็กสาวบรรเลงบทเพลงไปตามอารมณ์ปรารถนาเพลงแล้วเพลงเล่าอย่างไม่รู้จักจบสิ้น โดยที่ไม่รู้ตัวว่ามีใครบางคนกำลังหยุดฟังอยู่เงียบๆฝาทางหลวตัวสุดท้ายสิ้นสุดลงและความเงียบกลับคืนมาอีกครั้ง เสียงปรบมือจากผู้ฟังจึงดังขึ้น ลลินหันควับไปทันทีด้วยสีหน้าตระหนก พร้อมกับลุกจากเก้าอี้อย่างรวดเร็ว
ขอโทษค่ะ
เด็กสาวยกมือไหว้เจ้าของเสียงปรบมือที่ดูจากการแต่งกายก็พอจะเดาออกว่าคงจะเป็นครูผู้สอนในโรงเรียนนี้
อยู่ม หกนะคะ ห้องไหนเอ่ยครูไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ห้องสี่ค่ะหนูเพิ่งย้ายมาใหม่
อ๋อ เด็กใหม่นี่เอง
ใบหน้าหวานละมุนเผยรอยยิ้มกว้างที่หวานยิ่งกว่าใบหน้า
เราเล่นเพราะมากเลยนะ ครูฟังซะเพลินเลย ฝึกมานานแล้วเหรอคะ
เคยฝึกตั้งแต่เด็กๆค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นนานแล้ว
น้ำเสียงตอนท้ายค่อนข้างเบาจนคนฟังเข้าใจว่านักเรียนใหม่คนนี้คงไม่มีที่ฝึกซ้อม
ถ้าอย่างนั้นสนใจเข้าชมรมดนตรีไหมคะ ครูเป็นคนดูแลชมรมนี้เอง จะได้มาฝึกซ้อมทุกวัน ฝีมืออย่างเรานี่ถือว่าเก่งมากเลยนะ
สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้า ห่างหายจากการรีวิวนิยายยูริมาพักใหญ่ วันนี้ในการัณยาก็มีนิยายยูริอีกเรื่องที่อยากจะมาแนะนำให้นักอ่านที่ชื่นชอบแนวยูริได้รู้จักกัน บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งเรื่องราวความรักที่ละมุนละม่อมกลมกล่อมและดราม่าน้ำตาไหล บอกเลยว่ามันกลมกล่อมมากๆ กับนิยายยูริ เรื่องนี้เลยจ้า คีตภัทรโปรดรัก เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียนปราญชลี คีตภัทรโปรดรักเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวความรักของลลิน หญิงสาวคนหนึ่งที่ได้ไปพบกับหญิงคนรักในอดีตที่อยู่ดีๆเนี่ยก็ได้หายตัวไปอย่างพัด ไม่รู้ว่าเพราะอะไรสาเหตุไหนที่ทำให้พัดนั้นหายตัวไปโดยไม่ทิ้งคำล่ำลาไว้เลยสักคำ แต่ในตอนนี้ลลินกลับได้มาเจอเธออย่างไม่คาดคิดทำให้เรื่องราวในอดีตนั้นได้ย้อนกลับมาในความทรงจำอีกครั้ง เรื่องราวมันเริ่มต้นจากการที่ลลินที่ยังอยู่ชั้นม หก นั้นต้องย้ายโรงเรียนกลางคัน เพราะว่าเธอเนี่ยโดนแม่จับได้ว่าแอบไปสมัครชมรมดนตรี แม่ของเธอนั้นเกลียดดนตรีทุกชนิด แม้ว่าจะเคยสนับสนุนให้ลลินนั้นเคยเล่นเปียโนมาก่อนก็ตาม นั่นก็เป็นเพราะว่าพ่อของเธอนั้นดันนอกใจแม่และทิ้งเธอเนี่ยไปอยู่กับผู้หญิงที่สอนเปียโนให้กับลลิน พร้อมกับสร้างบาดแผลทั้งทางกายและทางใจให้กับเธอโดยไม่สนใจใยดีอีกด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้แม่ของเธอเนี่ยไม่ต้องการให้เธอเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับเปียโนอีก แม้ว่าลลินเนี่ยจะเข้าใจผู้เป็นแม่ แต่ทว่าลึกๆแล้วเธอก็ยังอยากที่จะบรรเลงบทเพลงผ่านเปียโนที่เธอรักอยู่ดี และเมื่อเธอได้มีโอกาสไปเห็นเปียโนในโรงเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามา มันจึงทำให้เธอนั้นเผลอไผลไปเล่นมันด้วยความคิดถึง และมันก็ส่งผลให้ลลินเนี่ยได้พบกับคีตภัทรครูสอนในชมรมดนตรีที่มาช่วยสอนระยะสั้นๆ ซึ่งคีตภัทรเนี่ยได้ยินเพลงจากเปียโนที่ลลินเล่น เธอเนี่ยก็รู้สึกดีกับบทเพลงของนักเรียนคนนี้ทันที และพยายามชวนเธอให้มาอยู่ในชมรมด้วย แต่ด้วยเหตุผลของแม่เนี่ยทำให้ลลินนั้นได้เพียงแค่แอบเล่นเท่านั้น และตัวของพัดเองเนี่ยก็เข้าใจเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี จึงอนุญาตให้ลลินเนี่ยมาเล่นเปียโนได้แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในชมรมดนตรีก็ตาม และมันจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ ถึงแม้ว่ามันจะพัฒนาในแบบที่ต่างคนต่างก็ไม่รู้ตัว แต่เมื่ออยู่ใกล้กันนานวันเข้า หัวใจของพวกเธอเนี่ยก็เริ่มที่จะหวั่นไหวไปกับความท่วมท้นที่อยู่ในอก แม้ว่าลลินเนี่ยจะต้องโกหกผู้เป็นแม่เรื่องการเรียนกวดวิชา แม้ว่าคีตภัทรเองก็ต้องโกหกว่าเป็นเพียงครูที่ปรึกษาที่คอยช่วยดูแลนักเรียนเวลาไปเรียนกวดวิชาแต่เพียงเท่านั้น เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันกำลังถักทอให้หัวใจของคนทั้งคู่เนี่ยถลำลึกไปมากกว่าเดิม หากแต่ว่าแล้วทำไมทั้งคู่เนี่ยจึงไม่สามารถสานสัมพันธ์นี้กันไปต่อจนถึงปัจจุบันได้กันล่ะทำไมคีตภัทรจู่ๆถึงหายหน้าไปจากลลินอย่างไม่มีสาเหตุและคำล่ำรา เรื่องราวระหว่างนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคนทั้งคู่กันแน่ หากทุกคนอยากรู้เรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยก็ต้องเข้ามาอ่านเรื่องนี้กันต่อได้ฟรีที่แอป readAwrite และตอนนี้เนี่ยยังสามารถอุดหนุนอีบุ๊กเรื่องนี้ได้ที่ meb ราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า ก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายยูริที่มีเส้นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยทุกคน มันเป็นเรื่องราวความรักที่อาจจะมีปมที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันกับประเด็นอ่อนไหว แต่คุณนักเขียนก็มีคำตอบที่การยาคิดว่าน่าจะสมเหตุสมผลของประเด็นนี้อยู่ในเรื่องอย่างแน่นอน จะเห็นได้จากการเปิดเรื่องขึ้นมาให้เราได้เห็นจุดจบของความสัมพันธ์ครั้งอดีต ก่อนที่จะย้อนเรื่องราวของตัวละครให้นักอ่านเนี่ยได้เห็นชีวิตของพวกเขาว่าจะต้องเจอกับอะไรมาบ้าง โดยที่นักอ่านเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าในปัจจุบันเองนั้นความสัมพันธ์จะกลับมาเป็นอย่างไรการยาชอบการบรรยายของคุณนักเขียนในเรื่องนี้มากๆ เพราะว่ามันอ่านแล้วรู้สึกถึงมวลอารมณ์ได้อย่างชัดเจน ตัวละครเนี่ยก็ออกแบบมาได้มีเอกลักษณ์และค่อนข้างที่จะมีมิติ มันอาจจะมีเหตุการณ์เล็กๆที่ดูอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เรื่องราวสะดุดหรือว่าลดทอนความสนุกลงเลยแม้แต่น้อย บอกเลยว่านักอ่านท่านไหนที่ชื่นชอบนิยายรักโรแมนติกดราม่าการยาว่าเรื่องนี้นะไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามการัญญะไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า